สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนารีกระจ่างนะคะ ด้วยความอิ่มบุญอิ่มใจนะคะ เราสามคนนะคะนำบุญมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีธรรมารามนะคะ พระอารามหลวงที่จังหวัดยโสธร
ค่ะ
นี่เองนะคะ เราจะมาพูดถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลวงพ่อพระสุขที่เป็นศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดยโสธรเลยค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดยโสธรเลยนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของพระเสริม
ค่ะ
พระสุขนะคะ แล้วก็พระใส ซึ่งก็เป็นตำนานที่เล่าต่อๆกันมานะคะ ว่าถูกอัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ประเทศลาวตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะคะ จากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลยทำให้ทั้งสามองค์นั้นไม่สามารถมาประดิษฐานอยู่ในที่เดียวกันได้ค่ะ โดยที่หลวงพ่อพระเสริมนะคะ อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ หลวงพ่อพระสายอยู่ที่จังหวัดหนองคาย และแน่นอนที่สุดค่ะ หลวงพ่อพระสุขอยู่ที่นี่ค่ะ จังหวัดยโสธรค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้พวกเราสามคนดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาส ถือว่ามีบุญที่ได้มากราบสักการะหลวงพ่อพระสุขที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่น้องไหนบอก
ค่ะ
ตัวว่าน้อยคนนักที่จะทราบว่าหลวงพ่อพระสุขในตำนานได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานนะคะ ที่วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงจังหวัดยโสธรแห่งนี้
ค่ะ
เอาละค่ะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะคะไหนๆมาถึงที่นี่แล้ว คงต้องขอมาพูดคุยกันถึงตัวองค์หลวงพ่อนะคะ
ค่ะ
จะได้เสริมความรู้แล้วก็เสริมสิริมงคลกันหน่อยและแน่นอนค่ะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษนะคะ ขอนมัสการค่ะ พระอาจารย์กิตเกษมพุทธรักขิโตนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าพระอาจารย์ก้องนะคะ พระอาจารย์ธีรวุฒิสุเมโท พระอาจารย์โอ่งนะคะ พระอุปัฏฐากของหลวงตาพวงด้วยค่ะ
ค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการ
นมัสการค่
ท่าน
เจ้าค่ะ
เจริญพร
ะ
นมัสการเจ้าค่ะ
ค่ะ
เจริญพร
เห็นบอกว่าน้อยคนนักที่จะทราบว่า
นะ
หลวงพ่อพระสุขประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะ ทางวัดศรีธรรมาราม แล้วก็ ลูกศิษย์หลวงตาพวง
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทางฝ่ายจัดทำรายการนะ แต่ก่อนอื่นก็อยากจะกล่าวบทบรรทาพระเจดีย์ให้ทุกท่านในที่นี้และทางผู้ชมทางบ้านได้ทราบก่อนว่า บทนี้กล่าวถึงเจดีย์พระสุข กับ หลวงตาพวงเป็นอย่างไรบทนั้นมีคำว่า
ค่ะ
เจดีย์พระสุขแจ่มจรัสจ้าเหนือพื้นพระสุธา ปวงสาธุชนข้าขอวันทานอบน้อม ด้วยคุณอานุภาพพระแผ่เพียงเหนือพลนา พร้อมหลวงตาพวงพ่วงด้วยมากล้นพุทธาคม
สาธุ
และสถานที่แห่งนี้ คือเจดีย์พระสุข และพิพิธภัณฑ์พระเทพสังวรยานหลวงตาพวงสุขินทรโย
ค่ะ
ที่เราได้ มาทำรายการณที่นี้ นะคือสร้างขึ้นหลังจากที่หลวงตาพวง มรณภาพได้ หกปี
ค่ะ
หลวงตาพวงมรณภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ
อืมเมื่อเร็วๆที่ผ่านมา
เมื่อเมื่อเมื่อที่ผ่านมาและเจดีย์แห่งนี้
ค่ะ
ได้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ห้าสิบหกเมื่อสี่
แล้วก็เสร็จสิ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ
ค่ะ
ตอนสร้างเสร็จก็มีการ อัญเชิญ พระพุทธรูปสำคัญ
ค่ะ
มาประดิษฐานด้วยก็คือหลวงพ่อพระสุข
ค่ะ
ก็จาก เอกสาร หลักฐาน และพยานบุคคล ทำให้เราเชื่อได้แน่ว่านี่คือหลวงพ่อพระสุข
อืม
นะ แม้ว่า จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วก็แหลมคม
ค่ะ
นะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอ่อพระสุขพระเสริมแล้วก็พระใสเนี่ย
อ๋อ อันนี้ตำนานครั้งเดิมในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะ
ค่ะ
ครั้งที่ท่านเป็นกษัตริย์ แห่งกรุงเวียงจันทร์สมัยก่อน
ค่ะ
ท่านจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่คือพระเจ้าองค์ตื้อ และทีนี้ก็มีพระธิดาของท่านสามพระองค์
พระเจ้าองค์ตื้อนี่อยู่ฝั่ง
พระเจ้าองค์ตื้อจะมีหลายองค์
ค่ะ
อยู่ที่วัดพระเจ้าองค์ตื้อก็มีอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ก็มี
อ๋
อา
แล้วก็
อ
บางทีบางทีก็อยู่อำเภอปากแซงที่ที่ที่อุบลก็มี
ค่ะ
ที่ที่วัดปากแซงต่างๆฝั่งเราคือมีมีหลายองค์คำว่าพระเจ้าองค์ตื้อนี่หมายความว่าพระเจ้าที่องค์ใหญ่นะแล้วทีนี้
ที่ฝั่งลาวก็มี ค่ะ
ที่ตอนที่ท่านท่านจะสร้างที่ เวียงที่ที่เวียงจันทร์ลูกสาวคือพระธิดาอยากจะสร้างด้วย
ค่ะ
พระธิดาแต่ละองค์ก็เลย ขอขอพระบิดาสร้าง องค์โตก็ขอสร้างเป็นพระพุทธรูปในนามใช้นามว่าพระสุข
พระศุกร์
องค์กลางก็ขอสร้างใช้นามตัวเองว่าเป็นพระเสริมองค์สุดท้อง
อืม
ก็ใช้นามว่าพระใส
ค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำตัวพระธิดาของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช
อ๋อ
นี่คือตำนานของ
ตำนานของ
หลวงพ่อทั้งสามองค์นะคะ
ใช่
อืม
อืม
แล้ว
ค่ะทีนี้ก็มีบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของวัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงจังหวัดยโสธรแห่งนี้ก็คือหลวงตาพวงที่เราพูดชื่อของท่านมาตั้งแต่ต้นรายการเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของหลวงพ่อพระสุขอย่างจริงจัง
อ๋อ หลวงตาพวง
ค่ะ
ท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะ
อาค่ะ
หลวงตาเคยอุปถากหลวงปู่เสากันตสีโลตั้งแต่ครั้งที่หลวงตายังจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
ค่ะ
แล้วก็ตามหลวงหลวงปู่เสานี่ไปถึงหลี่ผีศรีพันดอนจำปาสักเป็นเป็นสังกะรีคนรับใช้
อืม
แล้วท้ายสุดท่านก็ มา ร่วมหลวงปู่ฟั่นสร้างวัดถ้ำขามที่สกลนคร
ค่ะ
แล้วหลวงตาก็เป็นพระปฏิบัติดีแล้วก็ท่านถือในธรรมวินัย ท่านได้มา รับตำแหน่งเจ้าวาดที่วัดศรีธรรมรามนี่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อื
ที่นี่นะคะค่ะ
ม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยแต่ว่าเกี่ยวกับพระศุกร์นี่พระศุกร์นี้มาประดิษฐานที่วัดศรีธรรมรามนี่นานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้
โดยประมาณ
เก้าสิบ กว่าปีเหรอคะท่านคะ
ใช่ประมาณนั้น
โอ
คือ
เกือบร้อ้ยปีอะ
ระยะเวลานั้นมีการบูรณะพระอุโบสถ เจ้าวาดรูปที่สองของวัดศรีธรรมรามคือพระครูจิตตวิโสธนาจารย์ ซึ่งเป็นผู้ที่ มีความสำคัญในการบูรณะวัดศรีธรรมรามนี้
ค่ะ
และผู้ที่อัญเชิญพระศุกร์มานี่ก็คือ พระยา อุดรธานีศรีโขมสาครเขต อันนี้คือหลวงหลวงหลวงตานี่เพิ่งเพิ่งมา รับตำแหน่งเจ้าวาดปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
ค่ะ
แต่พระศุกร์นี่มาอยู่นานแล้วอันนี้คือจากหลักฐานเอกสารพงศาวดารและหลักจารึกของวัดศรีธรรมรามมี
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ทางทิศตะวันตกของวัด
ค่ะ
อืม
คือบันทึกแน่นอนว่าในทรัพย์สินของวัดรายการที่ห้า ในพงศาวดารนะจะมีพระพุทธรูป โบราณ นามคัมภีร์พุทธเจ้า แล้วทีนี้พระยาอุดรธานีศรีโขมสาครเขตเป็นเจ้าของ มูลค่าแปดร้อยบาท อันนี้เป็นบอกใบ้ว่า
อืม
โอ
ท่านท่านนำมา
้
แปดร้อยบาทสมัยปี
โถ
สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะ
โอ้โฮ
ค่ะ
โดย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 ประมาณ
ร้อยปี
อืม
และทีนี้ท่านเป็นผู้อัญเชิญมาส่วนหลวงตาเนี่ย มาอยู่วัดศรีธรรมรามปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ในตำแหน่งเจ้าอาวาสนะคะ
รับตำแหน่งเจ้าวาดตอนนั้นวัดศรีธรรมรามยังขาดขาดเจ้าวาดแต่ว่าหลวงตาก็มาบูรณะ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่าง จน เจริญรุ่งเรือง และอีกอย่างหลวงตาเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งด้าน จิตภาวนาและคำสั่งสอน มีคำสั่งสอนของหลวงตาที่เป็น คำที่ชาวยโสธรหรือว่าลูกศิษย์หลวงตาจะประทับใจก็คือคำว่า คนมีศีลเหมือนดินมีน้ำ คนขาดศีลเหมือนดินขาดน้ำอันนี้ข้อหนึ่ง นะและอีกข้อหนึ่งก็คือว่า หวังผลฝึกฝนสนใจใช้หัว
อืม
อันนี้คือธรรมะเพื่อความสำเร็จกับธรรมะเพื่อความเป็นอยู่อย่างสุขสงบ
ค่ะ
นะ
โอ้เฉียบคมจริงๆเจ้าค่ะ
และทีนี้ ก็ พอหลวงตาสิ้นไป ลูกศิษย์ก็เลย ร่วมกันสร้างพระเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อประกาศคุณหลวงตา
อื ม
นะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เสร็จมาประมาณกี่ปีแล้วคะ?
สร้างปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบหก เสร็จ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แปด
เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมานี้เอง
เมื่อเร็วๆนี้เอง
อ๋อ
ค่ะเห็นบอกว่า เอ่อพระ
ใช้เวลาสองปีในการสร้าง
ค่ะพระอาจารย์องค์เองก็เป็นผู้ควบคุมการสร้างด้วย
ก็ดูแล
และใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ธรรมดามีสถาปนิกในการดูแลด้วยเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
อือฮึ
ใช่นี่
ค่ะ นั่นก็คือเอ่อคุณอาจารย์วนิดาพึ่งสุนทร
อาจารย์วิดาใช่
อันนี้มาดูแลด้วย
ค่ะ
ใช่
ขออนุญาตย้อนไปถึงหลวงพ่อพระสุขนะคะเราก็ได้เห็นกันในโบสถ์เมื่อสักครู่นี้มีความสวยงามมากๆ
ใช่
โดยปกติแล้วคนทั่วไปเนี่ยจะรู้จักช่วงเวลาในอดีตที่เรียกว่าล้านนา แต่เห็นบอกว่าศิลปะที่สวยงามอ่อนช้อยที่เราเห็นเนี่ยเป็นศิลปะที่มาตั้งแต่สมัยล้านช้าง ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ล้านช้างคืออะไร?
ล้านช้างก็คือแถบเชียงใหม่
ค่ะ
อ๋อ
ล้านนาก็คือแถบเวียงจันทร์
อ๋อ
อ๋อก็คือเป็นศิลปะที่น่าจะมีรากฐานมาจาก
ทางเหนือ
การเป็นอยู่ทางล้านช้างอ๋อ
ทางเหนือ
เอ๊ะ แต่ทำไมเรา
คือครั้งนั้น ถ้าพูดถึงความเป็นมาจริงๆพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ยท่านเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของของทางฝั่งฝั่งลาวแต่ก่อนท่านเคยครองทางเชียงใหม่แต่
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ทางเวียงจันทร์ขาดขาดพระมหากษัตริย์ก็เลยมีการอัญเชิญท่านมาครองที่เวียงจันทร์ก็คล้ายๆกับเคยเราได้ยินว่ากรุงศรีสัตนาคณหุตก็ตรงนี้เองท่านครองสองแผ่นดิน
ค่ะ อืมอืม
และท่านเป็นผู้ที่ทรงทรงทศพิธราชธรรม
ค่ะ
ท่านสร้างพระพุทธรูปที่งดงามหลายองค์
ค่ะ
และใช้ช่างช่างลาวพุงขาวเป็นผู้สร้าง
ฝีมือ อืม
ค่ะ เมื่อสักครู่อย่างที่บอกนะคะ ที่เราได้ขึ้นไปกราบกันเนาะ ก็องค์ท่านงามเหลือเกิน ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่ใช่แค่องค์หลวงพ่อพระสุก
ค่ะ
แล้วเห็นมี เอ่อมีเจดีย์ด้วยเจดีย์
รูปปั้น อ๋อเจดีย์
ห้า องค์ ใช่ไหมคะ
ยอดใช่ไหมคะ
ยอด เป็นเจดีย์ห้ายอด
ก็คือเจดีย์ห้ายอดอัน
ไม่ใช่ห้าองค์
เห็นบอกว่าเจดีย์
นี้
อ๋อเจดีย์เจดีย์ห้ายอดนี่เป็นลักษณะ
ห้ายอดเนี่ยค่ะ
สอดแทรกใช่ไหมคะ
สอดแทรกในการประยุกต์การทำการสร้างเจดีย์ข้างบนอ่ะใช่ไหมข้างบนนะ
ค่ะ อันนี้คือศิลปะวัฒนธรรมของความเป็นยโสธรที่สอด
สวยงาม
ใช่
แทรก
ใช่
เป็นเจดีย์ยอดเจดีย์ที่เราเห็นนี้ห้า
อืม
ใช่
ยอดเพิ่งเห็นนะพี่ไฮายว่าเขาจะเป็นห้ายอด
เนาะ
แล้วก็มี
สวยงามมาก
มีหลายอย่างเนี่ยจะมีคำสอนหลวงตานะ
ค่ะ
ค่ะ
หวังผลฝึกฝนสนใจใช้หัวฝั่งนี้
อ๋อ
อ๋อ หวังผลฝึกฝนสนใจใช้หัวเป็น
ใช่ นี่กุญแจแห่งความสำเร็จ
ใช้คำไม่ยากอ่ะ
กุญแจ
ใช่แล้ว
เนาะใช้คำไม่ยากเราครอบคลุมมากเลยค่ะ
เออ
แล้วและฝั่งนั้นจะเป็นคนมีศีลเหมือนดินมีน้ำคนขาดศีลเหมือนดินขาดน้ำ
ฝั่งโน้นเหรอคะ?
แปะไว้ฝั่งนู้นฝั่งที่เราเดินขึ้น
ฝั่งนู้นใช่
อะฮะ
เนาะอืมค่ะท่าน
แล้วด้านหน้าที่เราเห็นก็คือ
ค่ะ
สิงห์สัญลักษณ์ของจังหวัดยโสธร
ค่ะ
อ่าค่ะก็อย่างที่บอกก็เจดีย์ห้ายอดที่สอดแทรกศิลปะของจังหวัดยโสธรแล้วนะคะ
สวยงามมากๆค่ะ อืม
ประดิษฐานหลวงพ่อพระสุขที่มีตำนานนอกจากนั้นยังมีรูปปั้นเหมือนหนูเรียกถูกไหมคะ
รูปเหมือน
รูปเหมือนของหลวงของหลวงตาพวงก็คือนับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เลยที่นี่ค่ะพระอาจารย์เล่าตรงนี้เพิ่มได้ไหมคะ
รูปเหมือนหลวงตาพวง ใช่ ก็ ใช่ใช่คือชื่อเต็มก็คือเจดีย์พระสุขและพิพิธภัณฑ์พระเทพสังวรยานหลวงตาพวงสุจินตเร
อ่ามีและพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว
ชื่อยาวชื่อยาว
คือเป็นทั้งเจดีย์และพิพิธภัณฑ์อยู่ร่วมกัน
อ่า two in one เลย
ค่ะ เอ่อ นิมนต์นะคะ เอ่อ พระอาจารย์โอ่งเจ้าขา
ค่ะ
เอ่อ ตอนที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมสร้างอะค่ะ มีช่วยคิด ในการสร้างด้วยใช่ไหมคะ
ออกแบบใช่
มีแนวคิดยังไง
ออกแบบด้วย
ไหมคะ
อ๋อ
พระอาจารย์ถ่อมตัวนะคะ
คือร่วมกันร่วมกันหลายคน
ก็ ร่วมกันหลายคนนะ
อ๋อร่วมกันหลายคนแต่พระ
ร่วมกันเลยอู้มือ
แล้วก็ด้วย
อาจารย์ก็มีส่วนช่วยออกแบบด้วยใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็มีนิดหนึ่ง
ดูแล
ค่ะ
นิดหนึ่ง <chuckles>
ก็คือใช้ความรู้ทางสถาปนิกด้วยแล้วก็ความรู้ขององค์พระอาจารย์ด้วยนะคะผสม
นะ
คือ
อ๋อ
ไปจะได้งดงามแบบพระพุทธศาสนาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
คือ
อืม
ลักษณะการสร้างคล้ายๆว่าสร้างเองคือสั่งของมาแล้วก็ค่อยๆทำสั่งของมาแล้วก็ค่อยๆทำ
หมายถึงหมาย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
จ้างช่างไหม จ้าง
ไม่ก็จ้างช่างเองแต่ว่าไม่มีการประมูลหรือรับเหมาอะไร
ก็คือได้มาก็ทำไป
อ๋อ
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเกือบ
จนกว่าจะเสร็จ
สิบ ปีเหมือนกัน
สองปี
อ๋อ สอง ปีเองเหรอคะ
ใช่
สองปีแต่แต่ก็ถือว่านานนะคะสำหรับเจดีย์เนาะแต่ว่าค่อยๆทำ
อ๋อ เหรอ ค่อย ๆ ทำ แต่ไม่นานนะตัวเอง
ได้มาทำไป
ไม่นานนะเร็ว
สวยมากเลยอะเพราะใช้งบประมาณไม่ใช่ว่าน้อย
สวยใช่
ๆ เลยนะคะ
ก็ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากเท่าไร
คือใช้จำกัด
อื
และทำทำให้
เท่า
ม
เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ไม่คือเพื่อให้ทรัพย์สินที่ญาติโยมนำมา
ที่มี ค่ะ
ค่ะ
บริจาคนี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ โอ้ สาธ
แน่นอน
อืม
ุ
ค่ะว่าเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างมาก เพราะว่าหลังจากที่เราสามคนได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามีความสวยงามอย่างมาก แต่ว่า ก็คงจะยากที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ๆเข้าวัด เพราะว่าบางคนก็มองว่าเรื่องของการเข้าวัดเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนแก่ ตรงนี้พระอาจารย์มองว่าเราควรจะมีส่วนในการชักชวนหรือว่าให้เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่เข้าวัดมากขึ้นยังไงบ้างคะ
คือเยาวชนเป็นบุคคลที่สำคัญของสังคมในอนาคต การบอกให้เขารู้ดีรู้ชั่ว ทำให้เขา ชัดเจนในตรงนี้ผู้ใหญ่ต้องปลูกฝังพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครอง ต้องปลูกฝังบุตรของตนให้ได้ ให้รู้จักความดีรู้จักความชั่ว รู้จัก ความผิดรู้จักความถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บ้านสำคัญกว่าสำคัญก่อน ผู้ปกครองต้องเอาใจใส่ดูแล นะ
อืม
ให้รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของเขา
อืม
รู้จักความดีรู้จักความชั่วแค่นี้ก็พอ
ค่ะ
ฟังพระอาจารย์พูดแบบนี้แล้วเหมือนเป็นหน้าที่ของคนเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
สาธุ ทุกคอืม
นะคะตุ๊กก็จะต้องระวังตัวให้ดีเพราะจริงๆแล้วเด็กจะเป็นยังไง
อันนี้มันหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วใช่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหน้าที่โดยตรงหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วนะ
เออได้สัมผัสเมืองอีสานเมืองนี้นะคะพระอาจารย์เมืองน่ารักผู้คนอัธยาอัธยาศัยดีมีการล้างพิษมีการดูแลเอ่อสินค้าเกษตรต่างๆก็เป็นเกษตรอินทรีย์และเรื่องราวของการเข้าวัดผู้คนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะวัฒนธรรมของเขาอะค่ะ
คือความเป็นอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะสุขสบายนะ
อืม
คือแต่ว่าทุกคนมีใจบุญมีจิตศรัทธาเวลาเช้าบิณฑบาตนี่ชาวบ้านจะใส่บาตรทุก
ค่ะ
วันทุกเวลาทุกที่นะ
อื ม
แล้วก็จะอุดมสมบูรณ์ดี
ค่ะ
อืม
ไอ้การทานเนี่ยคือประโยชน์อันแรกที่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นยโสธรหรือว่าทั่วประเทศไทยได้รับ
ค่ะ
แม้ว่าเราจะ อัตคัดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับ อดอยากมากมายเนี่ยการให้ทานง่ายๆเนี่ย
อืม
สำหรับคนไทยและก็ สำหรับยโสธรก็เหมือนกันนะทุกที่นะ
อื
สาธุ
ค่ะ น่าจะมาจากคนไม่ได้มีความต้องการเยอะมากเนอะก็เลยเรียกว่าไม่ได้อัตคัดมากพอไม่ต้องการมากก็ไม่รู้สึกว่าขาด
อือฮึ ค่ะ
ส่วนตัววัดศรีธรรมารามนี่มีพระสงฆ์อยู่กี่ท่านบ้างนะคะ
ก็วัดศรีธรรมารามนี้เป็นวัดเก่าแก่ของวัดธรรมยุทธ์นะ
ค่ะ อ๋อ
เก่าแก่มากเลยตั้งแต่
ค่ะ
สร้างสมัยรัชกาล ที่สี่
ค่ะ
แต่ว่ามาบูรณะในรัชสมัยรัชกาลที่ห้านะเป็นวัดที่มีความสำคัญและก็ยาวนาน
อืม ยาวนานเนาะ
ค่ะ
มีพระสงฆ์กับสามเณรด้วยประมาณสามสิบรูป
ค่ะ
อันนี้ปัจจุบันนะ
โอ้ค่ะ ที่วัดนี้นอกจากจะ
ค่ะ
เอ่อ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระสุกแล้ว ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ของ ของหลวงตาพวงด้วยใช่ไหมคะ
ก็พิพิธภัณฑ์กับเจดีย์นี้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเลยเหรอคะอ๋อ
นะ นอกจากนั้นก็ยังมีเจดีย์พระศรีโสธรนะ แล้วก็มีรอยพระบาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลักหลักหลักจารึกของวัดศรีธรรมารามเอง
อยู่ในเจดีย์นี้เลยเหรอคะ
มาอยู่อยู่อยู่บริเวณรอบ
อ๋อ อยู่บริเวณรอบๆ
แต่ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเราทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ๆใช่
ก็คือพญานินนาค
พญานิลนาคตามตำนานก็เป็นผู้ที่ปกปักรักษาหลวงพ่อพระสุข
อืม
นะ
อืม
อื
อันนี้
ม
ผู้ผู้ผู้ที่ดูแลก็คือพระอาจารย์องค์ ตอน
<chuckles>
อ
แรกท่านท่านืก็มีดำริที่ทำเป็นสีอื่นนะแต่ว่าพอพอพอมาทำเป็นเอ่อเป็นพญานิลนาคคือมีสีดำเนี่ยจะดูดีดูดูคล้ายๆกับว่าเข้ากับ
ม อ๋อนินนาคือเพิ่มสีดำนิน
ใช่
หมายถึงว่า
คือพระ
อ่า พระอาจารย์โอ่งก็ได้มีโอกาสได้ออกแบบ
ใช่
ตรงนี้ด้วย ออกแบบโดยตรงเลยใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ดูแล
อุ๊ยสาธุ
พระอาจารย์ artist มากเลยค่ะ
พระ พระอาจารย์พระอาจารย์ถนัดทำ
แต่
พระอาจารย์บอกไม่ถนัดพูด <laughs>
อ่าจริงถ่อมตัวมาก
ปฏิบัติเก่ง
แต่น้องไดเขาจะสังเกตว่าวัดที่นี่น้องไดพูดว่าอะไรนะพญานาคทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะท่าน
คือพญานาคนี่จะเกี่ยวพันกับตามตำนานหลวงพ่อพระสุขนะเพราะว่าท่านจมน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณนี้เห็นไหมที่ที่เขาไปดู
ค่ะ
ท่านจะดูลักษณะว่ามีคราบโคลนแล้วก็มีรอยบิ่น
มีคราบ มีคราบอาใช่ๆ
ตามฐานซึ่งชัดเจนมากเลย ผู้ที่ได้มาครั้งแรกนี่ท่านคงจะสั่งไว้ว่าห้ามห้ามขัดห้ามทำความสะอาดห้ามส่งน้ำอะไร คราบเก่ามันก็เหลืออยู่
อืม
นะ ส่วน พญานิลนาคนี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลนาคนะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราเคยสวดมนต์วิรูปักเคหิเมเมตตังอะไรจะมีอะไรนี้ด้วย
อะฮะๆ ค่ะ
อ๋อ
โคตะโคตมะเป็นเป็นตระกูลโคตมะ
ค่ะ
โคตมีโคตมะ
ถ้าเคย
จริง ๆ แล้วเนี่ย
อืม
อ่า หลวงพ่อพระสุกเนี่ย ที่ให้คนจังหวัดยโสธรหรือคนทั่วไปได้มากราบไหว้จริง ๆ จัง ๆ เนี่ย กี่ปีแล้วคะท่านขา
ประมาณสองปีที่ผ่าน
ประมาณ สอง ปีนี้เอง
โอ้ถือว่า เก็บไว้เลยยังไม่มีใครทราบมาก่อน
คือ ด้วยเวลาอันสมควรหลวงตาเขาเคยสั่งไว้ว่า
อืม
หลวงตามีดำริว่าจะจะสร้างมณฑป ครั้งหนึ่งแต่ว่าช่วงหลวง
อ๋อ
อ๋อ
ตามีชีวิตอยู่ แต่ว่างบประมาณ มันมันเยอะงบประมาณประมาณ หลายหลายล้าน
อืม
หลวงตา ไม่อยากจะรบกวนญาติโยมก็เลยพักไว้ก่อน
ค่ะ
โอ
แต่ทีนี้
้ค่อยๆทำ
พอหลวงตาสิ้นไปหลวงตาก็สั่งไว้ว่าถ้าหลวงตาสิ้นไปแล้วค่อยนำมาเปิดเผยนะ
อ
อ๋อืโถนี่คือ
คือ
ม
ตำนานซ้อนตำนานนะคะ
ใช่คือถ้าไม่นำมาเปิดเผยนี่บางทีอาจจะสูญหายไปก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์โอ่งค่ะเมื่อกี้เราก็พูดตำแหน่งพระอาจารย์โอ่งอีกอันหนึ่งไปแล้วก็คือพระอุปัฏฐากของหลวงตาพวง ค่ะเล่าเรื่องราวช่วงนั้นให้ฟังอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ปกติ <laughs> ทั่วไป
เห็นไหมคะหนูพยายามถามแล้วค่ะพี่ไฮาย
งั้นท้ายสุดนี้ให้
หลวงตา
ค่ะ
ฝากถึงพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆที่อาจจะเพิ่งทราบในวันนี้ว่าหลวงพ่อพระสุขอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะเชิญชวนทุกคนมาที่จังหวัดยโสธรสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่ง ที่ บอกว่าละเอียดอ่อนแล้วก็แหลมคมบ้างนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าใคร ผู้ที่สนใจนะสาธุชนที่ใฝ่รู้ ก็เชิญนะมาเยี่ยมมากราบสักการะหลวงพ่อพระสุข แล้วก็ รูปเหมือนและอัฐิหลวงตาพวง
อัฐิด้วย
ณเจดีย์พระสุขแห่งนี้นะเปิดตลอดทุกวันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ ต้องกราบนมัสการนะคะ ที่ท่านมาเล่าเรื่องราวให้พวกเราได้รู้เรื่องพระพุทธรูป
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่า พระศุกร์นะคะ ให้เราได้ ได้รู้ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
อืม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า ถ้าใครได้มีโอกาสมาจังหวัดยโสธร อย่าลืมแวะเวียนมากราบนะคะ หลวงพ่อพระศุกร์ที่วัด ศรีธรรมารามแห่งนี้นะคะ เปิด
ใช่ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะท่านคะ
ก็เช้าถึงเย็น
เช้าถึงเย็นเลย
ถึงเย็นเหมือนวัด
ถึงประมาณทุ่ม
นะคะมากันได้
ปกติ
หนึ่ง
ตลอดเลยนะคะ
อ่า
แล้วถ้ามาวัดนี้แล้ว แล้วอย่าลืมไปชมนะคะ ข้างลำน้ำชีไม่ไกลตรงนี้นี่เองบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สวยงามมาก
เรามีภาพมาให้ดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ